เอาน้ำต้นเลยครับ
เพชรพญาไทแสงมรกตครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดร้อย
ร้อยสามสิบครับ
เจอกับใครครับ
เจอกับลูกนิมิตครับ
ก็ชกเท่ากันเลยร้อยสามสิบเป็นไงวันนี้สอบครั้งแรก
ครับผม สองให้เกินจุดหนึ่งครับ
อ่า ก็สบายสบาย
ครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลแล้วเนี่ย
ก็สามโลกว่า
สามโลนะ ก็ถือว่ายังไม่ต่ำสุดปะ
ก็พอดีครับ
ก็พอดีพอดีนะถ้าอยากให้ชกสนุกชกมันก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณยี่แปด ครับ ครับ
แล้วเราซ้อมมากี่วันรวมๆแล้วจากไฟต์ที่แล้ว
จากไฟต์ที่แล้ว ไฟต์ไฟต์ที่แล้วโอ้นานอยู่ครับเกือบเดือนครับ
อืมเกือบเดือนนะ
ครับ
นะครับ แล้วผู้บังคับซ้อมมีใครบ้างตอนนี้ที่แสงมรกต
ก็พี่บิลดุลแล้ว
ครับ
พี่ในในค่ายแล้ว
อ่าแล้วกับพี่ลุงมิตรเคยเจอกันไหม
ยังครับยัง
ยังไม่เคยเจอเลยแล้วเพื่อนๆในค่ายเราเจอไปแล้วเขาช่วยอะไรเราบอกช่วยบอกอะไรเราบ้าง
ครับผม
หรือว่าเราดูอยู่เลยในเวทีวันนั้น
บอก ครับดูดูอยู่ครับแล้วก็แล้วก็บอกด้วย
เออ เออเป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็ไม่มีอะไรครับ
ไม่มี คิดว่าทรงนี้ไม่กลัว
ครับ
แต่บรรยากาศเจอหน้าเสืออีกแล้วนะ
ครับ
ไฟต์ที่แล้วนี่ล่าสุดนี่เจอใครมานะ
เจ็ดเดือนครับ
<laughs> เป็นไงวันนั้น โอ้โหเตะไม่มาสักที พยายามแล้วใช่ไหม
มันมันมาแล้วยกแพ้ยกยกห้าเขาทำได้นิดหน่อยเขาก็เชียร์เอาไงบรรยากาศ
เออ ก็นั่นแหละนะ พอเราทำได้เยอะ พอเขามาทำนิดหน่อยมันต่างกัน
ครับ
บรรยากาศมันต่างกัน แต่วันนี้ก็เจอหน้าเสืออีก
ครับผม
หนักใจตรงนี้ไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่นะ ถ้าเอาอยู่
เพราะเพราะว่ามันก็เจอทุกไฟต์อยู่
โอเค ไม่คิดแล้วเรื่องนี้เต็มที่ของเราดีกว่าเนาะโอเคอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เข้า เข้า อายุยี่สิบเอ็ดปี
ผลจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่ครับ
ปล่อยหกสิบสามหกสี่
พื้นเพเราเป็นมวย
ครบเครื่องครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบสี่เครื่องร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้า
เท่าไหร่นะ โอ้ตกใจ เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟท์ครับ
ก็เยอะอยู่ครับ
เป็นร้อยแล้วเนาะฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อยครับ
ครับ เอ่อฝากฝากช่วยเชียร์ด้วยครับ วันนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับตัวไหนครับพี่ครับ
สวัสดีครับ ผมบุญมิตรหนุ่มบางกะดีครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับพี่เป็นไงน้ำหนักนี้มาสอบครั้งแรก
ร้อยสามสิบ เกินจุดห้ามั้ง
ก็สบายๆ
ครับ
นะครับ เราคุมมากี่โลครับพี่ตอนนี้
คุมมาสามสี่สี่โล
สามสามสี่โลนะ คุมกี่วันเนี่ยสามสี่โลตอนนี้ณ
ก็ประมาณ
ช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ย
สี่วันครับ
สี่วันก็เรื่อยๆเนาะ
ครับ ครับเรื่อยๆครับ
แต่ซ้อมต่อเนื่อง
ครับ
ซ้อมอยู่ที่
หนองม่วงลพบุรีครับ
ครับผมค่าย
สี่ห้องสี่ครับ
ผู้บังคับซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ก็มีผู้ใหญ่แล้วก็มีนักมวยในค่ายครับ
ครับก็น้องๆก็เริ่มมา
ตัว ครับ
เข้ามาซ้อมกันหลายคนแล้ว
ครับเยอะครับ
แล้วไฟต์นี้เจอใครครับ
เจอกับอ่าเพชรพญาไท
เพชรพญาไทเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
แล้วได้ดูเทปดูฟอร์มเข้ามาไหมเนี่ย
ก็ดูอยู่ครับ
เป็นไงบ้างดูมาแล้ว
เขาก็มีเข่ามีครับ
อ่าก็คล้ายๆสุภชัยเล็กไหม
ครับครับ
เพราะเขาค่ายเดียวกัน
ครับ
แล้วเราวางเกมวางแผนไงดีวันนี้เจอฝีมือคล้ายๆกัน
ก็
บท
มายังไงก็ไปอย่างนั้นแหละครับ
บูเหมือนเดิม
ครับ
นะครับผมแล้วล่าสุดเจอใครมาครับ
ก็นาวาเอกครับ
เป็นไงครับพี่เสมอมาวันนั้นคิดว่าไง
เสมอครับ ครับ ก็มันออกได้ทั้งสองนะ
เออ ก็ออกไหนก็ได้สรุปชูเสมอไปเลยเอาวันนี้มาแก้ตัว
ครับมองไหนก็ได้ครับ ครับ ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามเจ็ดครับ
คนจังหวัด
หนองมงลพบุรีครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่แล้วครับพี่
หกสี่ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
เข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อยเราชกมวยมากี่ร้อยแล้วเนี่ย
เจ็ดสิบ ก็เยอะครับจำไม่ได้ครับ
สามร้อยแล้วเนาะฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ครับ ก็ฝากช่วยเชียร์รับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ